สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading นะคะ คลิปนี้เป็น New Love Reading ค่ะสำหรับราศีพิจิกที่รักของผู้อ่านนะ เป็นความรักคนโสดน่ารักครั้งใหม่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะ เขาหรือเธอจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยหัวข้อนี้สำหรับคนโสดโดยเฉพาะประจำเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน 2020 วันที่แนบไว้ให้ใต้คลิปนะคะ พร้อมกับลิงก์ Facebook และแฟนเพจสำหรับท่านใดอยากจะร่วมทำบุญด้วยการเช่าหินแท้หินมงคล ผู้อ่านทดสอบทุกครั้งดังนั้นนะคะ ไม่ต้องเป็นกังวลนะ ราคาก็จับต้องได้เดี๋ยวจะพยายามหาสิ่งของมงคลนะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็ที่จับต้องได้มาเพิ่มให้เรื่อยๆนะไม่ต้องห่วง เราทำบุญด้วยแล้วก็เราก็กู๊ดลักด้วยนะคะ ผู้อ่านไม่ได้มีเว็บไซต์เพราะว่าไม่ได้ทำเป็นการค้าใหญ่ตัวค่ะทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ร่วมกันทำบุญแล้วก็ได้สิ่งดีๆกลับไปด้วยนะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งรับชมควบคู่ได้นะคะ ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์ทั้งไทยและตะวันตกแต่คุณจะต้องยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ ขอให้เรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณนะราศีพิจิก เดี๋ยวเรามาดู energy ใครคนนั้นกันหน่อยนะ ว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะ แล้วก็คุณจะได้พบเจอเขายังไงบ้างนะ ขอทราบ energy ใครคนนั้นของราศีพิจิกค่ะ Angel ตอบช้าหน่อยนะ ขอทราบ energy New Love รักครั้งใหม่ของราศีพิจิกค่ะ เอาล่ะ Energy Fly อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ อาจจะทำงานด้านการบินสายการบินอะไรพวกนี้ก็ได้เป็นไปได้หมดเลยนะ อาจจะเป็นช่วงหยุดพักผ่อนของเขาหรือช่วงหยุดพักนะที่ทำให้คุณทั้งคู่มีโอกาสได้เจอกันนะ คุณทั้งคู่ก็ถือว่าเป็น Great Happiness นะ เป็นสิ่งดีๆที่มีให้กันในชีวิตนะ Energy ของ Ace of Coin ขึ้น Energy นี้อาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะ Success Energy เนี้ยค่ะ เป็น Energy ของการ Offer ความรักที่มั่นคง ความพร้อมในการที่จะทุ่มเทเพื่อความรักความสัมพันธ์นะ Good plan and hard work นะ หมายถึงว่าเป็นความรักที่มีระเบียบแบบแผน เป็นรักที่มองเห็นอนาคตในวันข้างหน้าชัดเจน ซึ่งคนคนนี้เขาเป็นแบบนี้นะ Energy ของการ offer love สวยมากๆเลยนะ เอาละแล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินได้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ ไหนดูหน่อยนะ น่าจะเป็นช่วง February บางท่านอาจจะได้เจอแล้วจากเพื่อนร่วมงานผ่านเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานนั่นแหละ ที่ทำให้คุณได้เจอคนคนนี้ อาจจะสานสัมพันธ์นับจากนี้ไปจนถึงกุมภาหน้าอาจจะมีข่าวดี หรือบางท่านอาจจะดีลกับคนที่เกิดราศีกุมเดือนกุมภาพันธ์อะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้หมดนะ ทีนี้ Energy ออกมาบอกว่า คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วย Energy บอกว่าบางท่านอาจจะได้เจอแล้ว ถ้ายังไม่ได้เจอ ก็นับจากนี้ไปถึงกุมภาหน้ายังไงไม่เหงาไม่เงียบนะ คุณจะต้องได้เจอคนคนนี้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็มีความเป็นไปได้ว่าในช่วงเดือนกุมภาบางท่านนะ ก็อาจจะมีข่าวดีด้วยเช่นเดียวกันนะ ข่าวดีทางด้านความรัก commitment เปิดตัวอะไรประมาณนี้นะคะ ขอทราบ Energy จาก Romance Angel ค่ะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ Energy ด้านหลังเป็น Express Your Love Go Ahead ค่ะ ถึงเวลาแล้วล่ะที่คุณจะต้องมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จในเรื่องราวความรักกับคนที่ใช่สักทีประมาณนี้นะจ๊ะ คิดบวกเข้าไว้ราศีพิจิก แล้วก็คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศีมังกร หรือที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอ Toxic Relationship ความสัมพันธ์ที่มันเป็นพิษ เหนื่อยไม่สบายใจนะ เหมือนต้องคอยหวาดระแวงในความสัมพันธ์อยู่เรื่อย คุณยุติเรื่องราวเหล่านั้น คุณมองโลกในแง่ดี และในเวลานี้เหมือนคุณใช้เวลาเยียวยาตัวคุณเอง แล้วก็คุณทำได้สำเร็จแล้วล่ะ คุณใช้เวลาอยู่กับครอบครัว อยู่กับงาน อยู่กับเพื่อน อยู่กับคนที่คุณรัก เพื่อที่จะเตรียมพร้อมก้าวต่อไปกับรักครั้งใหม่ New Love ของคุณนะ ซึ่งอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ค่ะ อาจจะทำงานเกี่ยวเนื่องทางด้านสายการบินก็ได้นะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะเป็น Air Hostess ผู้ชายก็อาจจะเป็นกัปตันหรือเปล่าล่ะ ใครจะไปรู้เนาะ ออกจะเท่ล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขอทราบ New Love ราศีพิจิกค่ะ New Love ราศีพิจิก มาแล้ว Ace of Wands มองดูเหมือนบางท่านได้เจอแล้ว ถ้ายังไม่ได้เจอ อาจจะได้พบเจอในเร็ววันนี้ก็เป็นไปได้นะ เพราะ Energy Ace of Wands คือเร็วมาก แล้วเขาอาจจะรู้สึกแบบเหมือนคุณอะคือหญิงหรือชายในฝันของเขาที่เขาเฝ้ารอ แต่ทีเนี้ย Energy ของ Two of Coins ออกมาบอกว่าคงถ้าได้เจอกันจริงๆ คงจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันอีกสักระยะหนึ่งนะ เหมือนอยู่กันไกล เหมือนต้องใช้เวลาในการเดินทางไปมาหาสู่กันในประมาณนี้ Death Transformer นะคะ Six of Wands คือชัยชนะ เอาละบางท่านอาจจะได้พบเจอกับชาวธาตุดินเนาะ Eight of Swords คุณมีความรู้สึกว่าในเรื่องความรักอะนะคะ ความสัมพันธ์นะก่อนหน้านี้คุณเคยเจอสถานการณ์ความรักที่มันอึดอัด และคุณไม่ต้องการแบบนั้นอีก ถูกต้องค่ะ การเริ่มต้นใหม่ของคุณอะนะ เป็น Eight of Wands คือคนคนนี้พร้อมทั้งตัวคุณนี่แหละ ทั้งคุณและเขาเนี่ยอาจจะประมาณว่าเหมือนกับมี passion ต่อกัน อาจจะเคยนึกถึงกันมาก่อน หรือเขาหรือเธออาจจะเป็นคนที่ตรงใจนะ เป็นหญิงหรือชายในอุดมคติแบบที่คุณต้องการ แต่ทีนี้ Two of Coins ออกมาบอกว่าบางทีคุณทั้งคู่อาจจะอยู่ไกลกันในช่วงเวลานี้บางท่านก็อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันนะ อาจจะนับจากนี้ 2 เดือนขึ้นไปก็ได้ที่คุณมีโอกาสได้เจอกัน เป็นคนแดนไกลบางท่านถ้าได้เจอกันแล้ว คงจะต้องอยู่ในช่วงของการ balance การทำความรู้จัก balance ความสัมพันธ์ให้ดี เพราะว่าอารมณ์มันก็อาจจะอยู่ในห่วงของการคิดถึงกันได้ มี energy ของการรอคอยการมาพบเจอกันสำหรับบางท่านถ้าได้เจอแล้วเป็น long distance เหมือนกับตกลงว่าจะมาเจอกัน แต่คงจะต้องใช้เวลาอดใจรอสักนิดนึงนะ รอเวลาที่เหมาะสมเขาอาจจะยุ่งหรืออาจจะมีเหตุให้ต้องเลื่อนออกไปคลาดเคลื่อนออกไปนะ แต่สถานการณ์นี้มันจะค่อยๆคลี่คลายขึ้นเพราะ Death มันคือการ transform มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ ความสัมพันธ์นับจากนี้นะคะ อีก 2-3 เดือนข้างหน้ามันจะเริ่มพัฒนาขึ้น มันจะเริ่มขับเคลื่อนเป็นไปในทิศทางที่มันควรจะเป็นมากขึ้น แล้วก็มี commitment มากขึ้น Six of Wands เป็น energy ของชัยชนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูด้วยก็เป็นไปได้นะ แล้วก็คุณอาจจะดีลกับชาวราศีพิจิกด้วยกันเองก็เป็นไปได้สำหรับบางท่านนะ Eight of Swords คุณยังกล้าๆกลัวๆในความสัมพันธ์ เขาจะต้องพิสูจน์ตัวเขาเองด้วยความหนักแน่นมั่นคง ด้วยความรัก ด้วยความรู้สึกดีทั้งหมดที่เขามีต่อคุณนะ เอจี้ออกบอกว่าคุณค่อนข้างสับสน แต่สักระยะหนึ่งพอคุณคิดได้ คุณมั่นใจ คุณก็จะเปิดใจในท้ายที่สุดกับคนคนนี้นั่นเอง เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู future กันหน่อย ดูสิคะว่า Angel อยากจะบอกอะไรคุณบ้างนะ ขอคำแนะนำเกี่ยวกับ Future Love หน่อย คำแนะนำเกี่ยวกับ Future Love ขอคำแนะนำสำหรับ Future Love ราศีพิจิกค่ะ เอาละ Energy ด้านหลังสวยมากๆเลย Greeting Heaven จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเร็ววันนี้สำหรับคุณนะ Keep of the Earth ในเวลานี้ผู้อ่านมองดูว่าคุณอยู่กับตัวคุณเอง คุณมามีสมาธิมากๆ คุณ grounded หมายถึงคุณหนักแน่นมั่นคงในจุดยืนของคุณเอง Energy เนี้ยเด็ดเดี่ยวนะคะ คุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วคุณก็บอกตัวคุณเองว่าคุณขอเจอคนที่ใช่จริงๆจะดีกว่า ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณก็อาจจะไม่ตัดสินใจเลือกก็เป็นไปได้ ดังนั้นจักรวาลหรือ Universe หรือ Mother Earth นะคะ ออกมาบอกคุณว่าท่านสนับสนุนคุณเสมอนะ Awakening คุณเริ่มตื่นรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง A new way of begin ค่ะ แต่มันจะมีการเริ่มต้นใหม่ในหนทางใหม่ ๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงไปนับจากนี้ คือเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เปลี่ยนในชนิดที่ว่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะ บางท่านมีเกณฑ์ได้ไปเรียนต่างประเทศ หรือย้ายงานย้ายสถานที่แล้วก็ได้พบรักกับคนคนนี้อย่างไม่คาดฝันก็เป็นไปได้นะ Energy ออกมาบอกว่า อะไรก็ตามที่คุณเฝ้าวอนขอในช่วงเวลานี้ ถึงเวลานี้เป็นช่วงเวลาการเดินทางของคุณนะ มีเกณฑ์การเดินทางจริงๆอะถึงเวลานะคะ Journey ช่วงมีเกณฑ์การเดินทางของคุณที่จะนำพาคุณไปพบกับคู่แท้ แต่คำถามคือนะคะ คุณจะต้องถามใจตัวคุณเองให้ได้ว่าคุณรู้หรือไม่ว่าที่ไหนที่คุณควรจะไปที่ไหนควรจะอยากไป Energy หมายถึงว่าคุณอาจจะมีทางเลือกเข้ามาในเร็วนี้เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องการเรียน เรื่องย้ายถิ่นฐาน คุณจะต้องเลือกเอาที่จิตเสียงจิตใจคุณอะเสียงใจของคุณร่ำร้องว่าคุณอยากจะไปทางไหน และคุณก็อาจจะได้พบรักแท้ของคุณทางนั้นด้วย Energy เกี่ยวเนื่องการเดินทางการต่างประเทศค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ราศีพิจิก Whisper of Love อยากจะบอกอะไรEnergy สวยจังเลยนะ The Union of Hearts คุณทั้งคู่ผูกพันกันทางจิตวิญญาณมาก่อน Energy นี้เป็น Energy Twin Flame นะ คุณทั้งคู่ผูกพันทางจิตวิญญาณ คุณทั้งคู่รู้สึกถึงกันอยู่เสมอ แล้วผู้อ่านมองดูแล้วเหมือนคุณทั้งคู่นะคะ น่าที่จะมี connection ถึงกันในการที่จะนำพาคุณทั้งคู่ให้ได้เจอกันนะ บางสถานที่บางเรื่องราวบางผู้คนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ จะชักนำให้คุณได้พบเจอกับคนคนนี้นะ เท่าที่ผู้อ่านมองแต่มันจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องเรียนของคุณนะคะ เรื่องการใช้ชีวิต การเปลี่ยนแปลงอย่างไม่คาดฝันอะไรบางอย่างนี่แหละนะ Archangel นะคะ ออกมาบอกว่า pay attention to yourself talk ในช่วงเวลานี้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณเองค่ะคำถามที่คุณจะต้องตั้งคำถามกับตัวคุณเองว่าคุณจะเริ่มต้นอะไร คุณอยากทำอะไร ทิศทางไหนที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองให้ดีขึ้น พอคิดได้ตกผลึกดังนั้นแล้วค่ะ พอคุณตัดสินใจเดินหน้า นอกจากเรื่องงานรุ่งแล้วเรื่องความรักเนี่ยเลิศค่ะนะ Romantic Angel อยากจะบอกอะไรคุณในท้ายที่สุด Romantic Angel อยากจะบอกอะไรคุณในท้ายที่สุดได้แล้วค่ะ Energy สวยมาก ๆ เลย Manifest Success คุณเป็นนายของตัวคุณเองมาตลอดถูกไหมคะ คุณราศีพิจิก คุณมีเป้าหมายของคุณชัดเจนในทุกเรื่องจริง ๆ และในครั้งนี้ Angel นะคะ ก็ออกมาบอกคุณว่าเป้าหมายในเรื่องคู่ครองของคุณ มันใกล้เข้ามาแล้วนะ เห็นไหมคะว่า Angel น้อยคือตัวคุณนี่แหละนะกำลังมุ่งหน้าไปสู่แสงสว่างนะปลายฟ้านั้นเห็นจักรวาลไหมคะ ประตูความรักเปิดออกแล้ว แล้วคุณก็จะได้พบเจอคู่แท้ของคุณนะ ขอให้คุณได้เจอเร็วๆนะ เอาล่ะ ขอข้อความจากความรักหน่อย ขอข้อความจาก True Love Twin Flame และ Soulmate ค่ะ รักแท้ Soulmate Twin Flame ในรักแท้ของคุณมีอะไรอยากจะบอกคะ Can't live without you เขาหรือเธอไม่สามารถอยู่ได้โดยปราศจากคุณไม่ว่ายังไงคุณทั้งคู่จะต้องได้เจอกัน Better than you and my dreams ค่ะ คุณคือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีเกินกว่าจินตนาการ คุณคือฝันที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขาที่มันกำลังจะกลายเป็นจริงขึ้นมา Twin Flame ออกมาบอกว่า I'm always beside you เขาอยู่เคียงข้างคุณเสมออยู่มาโดยตลอด และคุณเองก็รู้สึกถึงเขาได้ คงจะไม่ช้าไม่นานได้เจอกันนะคะ ราศีพิจิก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ